ครับสำหรับวัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับ ก็ จะเป็นธรรมดาของเมืองโบราณ ซึ่งจะต้องมีมหาธาตุซึ่งเปรียบเสมือนลักษณ์หรือแก่นของโลกประจำทุกเมือง ก่อนหน้าที่เราจะนับถือพุทธศาสนาเรานับถือศาสนาพราหมณ์เนี่ย เราก็จะถือว่าตรงนั้นเป็นเขา ไกรลาส ของพระศิวะ ซึ่งเปรียบเสมือนอย่างก็ศิวลึงหรืออะไรสักอย่างนึงนะเป็นตัวแทนขององค์ท่าน ต่อมาเราปั๊บเปลี่ยนเป็นนับถือพุทธศาสนาเราก็มาแปลงเป็นเขาพระสุเมนเป็นที่อยู่ของพระอินทร์เป็นแก่นของโลกเหมือนกัน ทีนี้ของสุโขทัยเนี่ย ก็จะมีวัดมหาธาตุแล้วก็มีเจดีย์ดอกบัวตูมเนี่ย เป็นลักษณ์อันโดดเด่น ใครก็ตามที่มาเมืองโคไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจาะจงมาที่วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุก็จะเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่โตที่สุดในเมืองเก่าสุโขทัย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ตรงศูนย์กลางนะครับ ไม่ได้สู่ตรงกลางเมืองดิเสียทีเดียวนะครับ แต่ก็ถือเป็นลักษณ์ แล้วเขาบอกว่าในวัดมหาธาตุอ่ะ ไม่มีพระจำพรรษา ในกิจกรรมดีๆ ก็จะมีพระมาประกอบพิธีกรรม แต่ไม่มีพระจำพรรษาแบบถาวร เขาบอกว่า เหมือนกับวัดพระศรีสันเพชรของอยุธยา เหมือนกับวัดพระแก้วของกรุงเทพเวลานี้ ทีนี้เมืองโคไทยนะครับ เวลาเราเข้าไปแล้ว จุดหมายปลายทางก็คือวัดมหาธาตุเนี่ย เราจะเข้าไปดูอะไรบ้าง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ในวัดมหาธาตุก็อย่างเช่น เจดีย์ดอกบัวตูม มีวิหารหลวง มีพระอัฏฐารสแล้วก็มีเจดีย์ราย มีเจดีย์บริวาร ซึ่งถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าหนึ่งวิหารหลวงอยู่ทางด้านหน้า เจดีย์บริวารรายรอบเจดีย์ดอกบัวตูม แล้วก็ เจดีย์ราย ซึ่งน่าจะเป็นเจดีย์ที่เก็บอัฐิธาตุของบรรดาเจ้านายชั้นสูง ครับ